Discount เนี่ยนะฮะคือ 7% present value ของสัญญาเช่าก็คือ 6,500 นะฮะนี่คือโจทย์ก่อน คราวนี้เนี่ยเราก็จะมาบันทึกอะไรฮะบันทึกสัญญาเช่าเป็นสินทรัพย์ เป็น asset ของเรานะฮะ เท่าไหร่ฮะ 6,500 แล้วบันทึกหนี้สินเท่าไหร่ 6,500 นะฮะนี่ตอนต้นก่อน คราวนี้เราก็จะมีสินทรัพย์ในงบ แสดงฐานะการเงิน แล้วก็มีหนี้สินอีกข้างหนึ่ง นะฮะไอ้สินทรัพย์เนี่ยก็ต้องค่อยๆทยอยตัดค่าเสื่อมมัน ตัดจำหน่ายมัน แล้วก็ ไอ้ตัวหนี้สินเนี่ยก็จะต้องใช้วิธี amortization นะฮะก็คือใช้อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงในการตัดจำหน่ายนะครับ นี่ฮะอันนี้คือตารางตัดจำหน่ายหนี้สินนะฮะตัดบัญชีหนี้สิน คือเราเหมือนกับเรายืมตังค์เข้ามาเท่าไหร่ฮะ 6,500 แล้วก็ต้องผ่อนเดือนละ ผ่อนปีละ 1,585 ในปีแรกเนี่ยก็จะโดนดอกเบี้ยเยอะ แล้วก็ตัดต้นน้อยใช่ไหมครับเราจะค่อยๆเป็นไง ตัดดอกเบี้ยน้อย แล้วก็ค่อยๆจ่ายต้นเยอะนะครับ อันนี้มันเหมือนกับที่เราไปผ่อนบ้าน เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายคือเงินต้นมันจะค่อยๆ ลดลงเหลือศูนย์นะครับ ในขณะที่สินทรัพย์บ้างล่ะจะเป็นยังไง สินทรัพย์เนี่ยเรา book ไว้ที่ 6,500 นะฮะ เป็นสิทธิการใช้สินทรัพย์เนี่ย 6,500 แล้วเราก็จะตัดจ่ายปีละ 1,300 ตามวิธีเส้นตรง สุดท้ายก็เหลืออะไรเหมือนกัน เหลือศูนย์นะฮะ ไอ้สองตัวนี้แหละก็จะไปแสดงในงบแสดงฐานะการเงิน สินทรัพย์ 6,500 5,200 3,900 2,600 1,300 แล้วก็ศูนย์นะฮะ อันนี้ก็คือตัดตามวิธีอะไรนะฮะ เส้นตรง หรือท่านอาจจะ apply วิธีอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่เส้นตรงนะครับ แล้วแต่วิธีที่จะเหมาะสม นะครับ แล้วก็ส่วนหนี้สินมันก็จะค่อยๆลดลงตามวิธี amortization นะฮะ วิธีการตัดจำหน่าย นะฮะไอ้สองตัวนี้มันก็จะไปโผล่ในงบแสดงฐานะการเงินแต่ละปี คุ้นๆว่าเป็นเหมือนกับสัญญาเช่าอะไรฮะ การเงินในปัจจุบันเลยนะครับ แล้วก็ถ้าดูในงบกำไรขาดทุนก็จะมีค่าใช้จ่าย 2 ตัว ก็จะมีค่าใช้จ่ายตัดจ่าย แล้วก็อะไรครับ ดอกเบี้ยจ่าย นะฮะ อันนี้ก็คือวิธี INA approach นะครับ
เดี๋ยวขอเสริมอาจารย์นะครับ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์พูดนะครับว่าอย่าลืมนะครับว่ามันจะเป็นตัว SLE จะเป็นตัว INA ผู้เช่าจะต้องบันทึกบัญชีสินทรัพย์และหนี้สิน ทั้งสองกรณีถูกป่ะครับ มันจะเป็น IA มันจะเป็น SLE มันต้องบันทึกสินทรัพย์และหนี้สินทั้งคู่ เพียงแต่ว่ามันต้องดูเรื่องของอะไรครับ ระดับของความไม่มีนัยสำคัญนะจะดูจากอายุประโยชน์หรือจำนวนเงินที่จ่ายไป ดูว่ามันจะเป็นตัว SLE หรือตัว INA คราวนี้อย่างตัวบนกระดานนี้จะเห็นนะครับว่า สินทรัพย์เนี่ยก็ตั้งเอาไว้ตัดส่วนใหญ่ก็จะต้องตัด straight line ใช่ป่ะครับ เส้นตรงใช่ไหมครับ แต่หนี้สินก็ต้องตัดแบบ EIR นะ effective interest rate ปกตินะครับ ตัวค่าใช้จ่ายที่ออกมาก็จะมีอยู่ 2 ตัวอย่างที่ผมเคยเล่าใช่ไหมครับ คราวนี้บางคนก็ งงๆว่าเอ๊ะทำไมเอาค่าใช้จ่ายตัดจ่ายบวกดอกเบี้ยจ่ายแล้วอ่ะมันไม่เท่ากับค่าเช่าประจำงวดนึกออกปะครับ มันไม่เท่าหรอกครับถูกป่ะครับวิธีนี้คือวิธีอะไรครับวิธีนี้ก็คือวิธี FL ปัจจุบันใช่ไหมคือวิธี Finance Lease ถูกป่ะครับแต่เดี๋ยววิธีที่2ที่อาจารย์สมศักดิ์จะอธิบายผมขอตั้งข้อสังเกตนะครับจะได้เปรียบเทียบจะได้คุณจะได้ไม่งงก็คือเดี๋ยวไปดูไอ้รวมค่าใช้จ่ายจากสัญญาเช่าอ่ะมันจะเท่ากับค่าเช่าแต่ละงวดที่จ่าย โอเคป่ะครับอันนั้นคือข้อแตกต่างเดี๋ยวผมบอกไปก่อนเพราะว่าจะได้มีอะไรเปรียบเทียบนะครับเดี๋ยวเชิญอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณฮะ คราวนี้เนี่ยก็ลองมาดูอีกโมเดลหนึ่ง SLE นะฮะ Single Lease Expense Approach นะฮะ จะมีว่ามูลค่ายุติธรรมเนี่ยมันก็คือ 10,000 เหมือนกันนะฮะสัญญาเช่ามัน3ปี อายุของสินทรัพย์เนี่ย30 ปี ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้าดูอ่านมาถึงแค่ตรงนี้ เราก็จะบอกว่าสัญญานี้มันไม่เกินระดับที่อะไรฮะไม่มีนัยยะสำคัญนะฮะสัญญาเนี้ยไม่เกินระดับที่ไม่มีนัยยะสำคัญ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องไปใช้อีกโมเดลหนึ่ง ค่าเช่าต่อปี600กว่าบาท อัตราดอกเบี้ยตามในคือ 7%นะฮะมูลค่าปัจจุบันของสัญญาเช่าก็คือ 1,800 นะฮะ 1,800 ก็เหมือนเดิม ใน เริ่มแรกเลยคุณต้องบันทึกสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินเท่าไหร่ครับ 1,800 สองข้างเท่ากันนะฮะสินทรัพย์หนี้สิน 1,800 แล้วก็คราวนี้นะ 1,800 แล้วก็จะเหมือนกับผ่อนเขาเดือนละเท่าไหร่แล้วโทษทีนะผ่อนเดือนละผ่อนปีละ686ไอ้ที่จ่าย ค่าเช่าไปเนี่ย686นะก็จะไปโดนตัดดอกเบี้ยส่วนหนึ่งแล้วก็เงินต้นอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ย ดอกเบี้ยในแต่ละปีก็จะเท่ากับ126 87แล้วก็45อันนี้พักไว้ก่อนนะฮะคือเหมือนกับว่าเรามันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย126 87แล้วก็45นะครับ ตอนนำเสนองบการเงิน จะนำเสนอยังไง นำเสนออย่างนี้ฮะก็คือว่า สิทธิการใช้สินทรัพย์ปีที่0คือ 1,800 เท่ากันอันนี้ตอนรับรู้เริ่มแรกนะฮะแล้วก็สิทธิการใช้สินทรัพย์เนี่ยมันจะเหลือ 1,240 1,240 มายังไงครับ ก็คือ 1,800 แล้วก็ลดเงินต้นลงเท่าไหร่560นะฮะลดลงเงินต้นลง560สินทรัพย์ก็จะเหลืออยู่ 1,240 หนี้สินก็จะเหลือ 1,240 เช่นกันนะฮะ ไอตัวสิทธิการใช้เนี่ยจะค่อยๆลดลงเหลือศูนย์แต่มันจะเท่ากับอะไรพอดีเป๊ะ หนี้สินพอดีนะฮะมันจะเท่าหนี้สินพอดีเป๊ะเลยในขณะที่งบกำไรขาดทุนนะก็คือ มันจะมี สังเกตนะค่าใช้จ่ายมันจะเท่ากันก็คือ686เท่ากันทุกปีนะครับ แต่ผม มาแยกแสดงให้ดูแค่นั้นเองว่ามัน มี2องค์ประกอบองค์ประกอบแรกก็คือจะเป็นค่าใช้จ่ายตัดจ่ายองค์ประกอบที่2คืออะไรฮะ ดอกเบี้ยแต่ตอนนำเสนอกี่บรรทัด บรรทัดเดียวนะฮะตอนนำเสนอบรรทัดเดียวไอ้ตรงนี้ที่แสดงให้ดูเนี่ยเป็นที่มานะฮะว่าทำไม สินทรัพย์กับหนี้สิน 1,800 เนี่ยมันจะเหลือแค่ 1,240 ก็เพราะว่ามันมีการตัดจ่ายปีละเท่าไหร่ฮะ560 599แล้วก็อะไรครับ641แต่มันจะไปโผล่ในงบกำไรขาดทุนก็คือปีละ686เท่ากับอะไรครับ ค่าเช่าที่จ่ายนะฮะค่าเช่าที่จ่ายเลย อันนี้พอเข้าใจไหมฮะพอได้เนาะ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นอีกโมเดลหนึ่ง
ขอเสริมนะครับเดี๋ยวขอเสริมมาท่านอาจารย์นะครับก็สรุปก็คือว่าถ้าเราไปดูนะครับสไลด์นี้นะเราจะเห็นว่าสินทรัพย์กับหนี้สินเนี่ยมันเท่ากันใช่ป่ะครับ ถูกป่ะครับนะครับก็มีคนถามในที่ประชุมว่าทำไมไม่เอาสินทรัพย์ไป offset กับหนี้สิน ทันป่ะครับแต่ถ้าเกิดทำแบบนั้นน่ะมันก็ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ในการนำเสนออะไรครับหนี้สินให้มัน on balance sheet ถูกป่ะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจริงๆมองจากงบง่ายๆเลยครับมันก็คือบวมซ้ายบวมขวาถูกป่ะครับ งบดุลน่ะซ้ายมันก็บวมเท่ากับขวามันบวมถูกป่ะครับเพราะฉะนั้น effect จริงๆ effect จริงๆก็คือ0 effect ต่อ net asset นะครับมันคือ0ถูกป่ะครับส่วนตัวค่าเช่าอ่ะมันก็คือจ่าย686เพราะฉะนั้นถ้าดมมองให้ดีๆแล้วภาพนี้คือภาพของ OL ปัจจุบันใช่ป่ะครับ เครดิตเงินสดเดบิตค่าเช่าถูกป่ะครับแต่วิธีการเนี่ยเขาต้องการจะต้อนหนี้เข้างบเมื่อต้อนหนี้เข้างบมันก็ต้องไปบันทึกอะไรครับอีกฝั่งหนึ่งสินทรัพย์มันก็ต้องเอาสินทรัพย์เข้าด้วยจำนวนเดียวกันกับตัวหนี้สินแต่เมื่อสินทรัพย์อยู่บนงบมันก็ต้องตัดจำหน่ายถูกป่ะครับหนี้สินมันอยู่บนงบมันก็ต้องตัดอะไรครับจำหน่ายถูกไหมเพราะฉะนั้นการตัดจำหน่ายมันทำยังไงเขาก็บอกว่าเอางี้ไหม เรามาดูก่อนว่าไอ้ค่าเช่าแต่ละงวด686เนี่ยในนั้นมี2องค์ประกอบเพราะเนื่องจากว่าคุณมีสินทรัพย์คุณต้องมีค่าตัดจำหน่ายคุณมีหนี้สินคุณต้องมีดอกอะไรครับดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเขาจะคำนวณหาดอกเบี้ยก่อน126คือดอกเบี้ยใช่ไหมที่เหลือก็คือการชำระเงินต้นเพราะฉะนั้นถ้าหนี้สินลดลง560มันก็ให้ตัดค่าตัดจำหน่ายเท่าไหร่ครับเรทเดียวกันคือ560เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะนี่คือ single line expense แต่ละปีมันทำไมครับมันเท่ากัน โอเคไหมครับนี่คือแต่ละปีมันเท่ากันก็คือเท่ากันที่686แต่ในนั้นนะเมื่อเปิดกระป๋องอันนี้ขึ้นมาดูในนั้นมีองค์ประกอบอยู่ข้างใน2ตัวคือตัวอะไรครับคือตัวค่าตัดจำหน่ายถูกป่ะครับกับตัวอะไรครับตัวดอกเบี้ยจ่ายซึ่งยังถกเถียงกันไม่จบหรอกครับว่าตกลงแล้วเนี่ยเมื่อ present เป็น single line แบบนี้ในแง่ของการหา cost of capital อะครับมันควรจะต้องเอาตรงนี้มันเบรกออกมาไหมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางบริษัทอาจจะมีตัวนี้ไอ้ดอกเบี้ยจ่าย126 87 45เนี่ยค่อนข้างเยอะหรือไม่นะท่านที่มาจากแบงก์เองก็อาจจะต้องมองต่อไปว่าเอ๊ะอย่างนี้เวลาเราหา interest coverage ratio เราจะต้องดูถึงตัว detail ข้างในขนาดนี้หรือไม่นะครับแต่เอาเป็นว่าอาจารย์สมศักดิ์ครับตอนนี้ผมว่า ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้คงเข้าใจแล้วว่าตอนนี้เวลาเรามีเรื่องของสัญญาเช่าฝั่งของผู้เช่านะครับเราต้อง step ที่1ถามตัวเองว่ามันเป็น property หรือ non property ถูกป่ะครับเพราะถ้าเป็นตัว non property โอกาสที่จะบันทึกทำไมครับโมเดลที่เป็นตัว I&A สูงกว่าถูกไหมแต่ถ้าเกิดเป็น property โอกาสจะบันทึก SLE สูงกว่าถูกป่ะครับจากนั้นเมื่อรู้แล้วว่าเราเป็น property หรือ non property เราก็ต้องถามตัวเองต่อไปว่าหาเส้นบางๆมาขีดคำว่าระดับไม่มีนัยสำคัญถ้าเราอยู่ข้างบนเราต้องใช้ I&A ถ้าอยู่ข้างล่างเราใช้อะไรครับ SLE แต่ไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนก็ตามมันต้องบันทึกเดบิต ROU right of use และเครดิตตัวหนี้สิน แต่สินทรัพย์และหนี้สินจะป่วยออกมาเป็นค่าใช้จ่ายกี่บาท ขึ้นอยู่กับโมเดลของ I&A หรือ SLE I&A นั้นทำเหมือน FL เหมือนเดิม คือตัดค่าตัดจำหน่าย แล้วก็คำนวณดอกเบี้ยจ่าย ซึ่งตาม EIR สินทรัพย์ภายใต้ I&A จะเสื่อมราคาออกมา หรือด้อยโทษครับ ตัดจำหน่ายออกมา ตามจังหวะจะโคนของมัน ซึ่งคงหนีไม่พ้นวิธี straight line ในขณะที่ดอกเบี้ยจ่ายจะปลดปล่อยมาด้วยตัว EIR ถูกป่ะครับ เมื่อเอาตัวดอกเบี้ยจ่ายบวกกับตัวค่าตัดจำหน่ายรวมกันแล้ว มันจะไม่เท่าค่าเช่าประจำงวด และเวลาแสดงอยู่ในงบกำไรขาดทุนต้องแสดงแยกออกมาเป็น 2 บรรทัด ในขณะที่ตัว SLE จะเหมือนกับ OL ก็คือสินทรัพย์เท่ากับหนี้สินทุกขณะนะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เวลาสินทรัพย์มันถูกตัดจำหน่ายหนี้สินถูกชำระ มันจะชำระด้วยอัตราเดียวกันนะครับ ก็คือจะต้องคำนวณหาดอกเบี้ยก่อน แล้วค่อยเอาที่เหลือครับนะครับไปเป็นตัวการตัดจำหน่ายสินทรัพย์และหนี้สิน และเอา 2 ตัวนี้รวมกันเป็น 1 บรรทัดที่เรียกว่าค่าเช่านั่นเองครับเชิญครับ
ขอบคุณนะฮะ อันนี้คิดว่าคงเคลียร์นะครับทีนี้เราลองนั่งคิดต่อสิครับ อย่างยกตัวอย่างของการบินไทยที่เปิดให้ดูตอนต้นเนี่ยนะฮะ140,000 ล้านเนี่ยท่านคิดว่าเขาน่าจะเข้าโมเดลไหนฮะ คิดว่าเข้าโมเดลไหน I&A ฮะถูกต้องฮะ I&A นะฮะคือการบินไทยเหนื่อยนะฮะบอกให้เลยถ้ามาตรฐานฉบับนี้ออกมาเมื่อไหร่การบินไทยเหนื่อยเลยเพราะว่าหนี้140,000 ล้านของเขาเกือบทั้งก้อนนะฮะมันยังยกขึ้นงบ ถ้าไม่ I&A ก็เป็นอย่างนี้ SLE อ่ะนะฮะเพราะเขาไม่น่าจะไม่เคยน่าจะไม่ได้เช่าเครื่องบินน้อยกว่า1ปีแน่นอนอ่ะเครื่องบินที่เขาเช่าต้องน่าจะยาวกว่านั้นนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเขาต้องยกขึ้นงบ ถ้าไม่เป็นอะไรฮะถ้าไม่เป็น I&A ก็ต้องเป็นอะไร SLE นะฮะอันนี้คือหนี้ทั้งหมด140,000 ล้านเนี่ย discount ออกมาจะโผล่ไปเป็นอะไรฮะสินทรัพย์ แล้วก็โผล่มาเป็นอะไร หนี้สิน นะฮะการบินไทยเครื่องบินทั้งหมด3ฝูงเขาเนี่ยคราวนี้มันก็อยู่งบครบเลยนะฮะ3ฝูงเขามีอะไรบ้างฮะ มีซื้อสดใช่ไหมแล้วก็อะไรครับ ซื้อเงินผ่อนอ่ะแล้วก็อีกฝูงหนึ่งก็คืออะไร เช่าดำเนินงานเนี่ยคราวนี้มันจะอยู่บนงบหมดเลยแล้วคราวนี้เราก็จะรู้สึกสบายใจที่ว่าเวลาเราไปขึ้นเครื่องไหนก็ช่างมันก็จะอยู่บนงบของเขานะฮะอันนี้คือสิ่งที่จะเป็นนะฮะ ตอนนี้คือเราขึ้นเราก็ไม่รู้อ่ะไอ้เครื่องที่เราขึ้นเนี่ยมันไม่รู้อยู่งบใครอ่ะนะฮะตอนนี้นะตอนนี้นะฮะโอเค นะฮะคราวนี้ก็ดูต่อนะฮะก็ ผลกระทบนะฮะผลกระทบของ ต่องบกำไรขาดทุนนะฮะอย่างที่เรียนนะฮะขอสรุปว่ามันเหมือน financial lease ในปัจจุบันเลยนะฮะถ้าเป็น I&A แต่ถ้าเป็น SLE เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน operating lease ในปัจจุบันนะครับอันนี้คือในงบกำไรขาดทุน นะครับ แต่ถ้าในงบแสดงฐานะการเงินก็คือไม่ว่าจะโมเดลไหนก็ตามต้องแสดงสินทรัพย์แล้วก็อะไรฮะหนี้สินเน็ตกันได้ไหม เน็ตได้ไหมไม่ได้นะฮะเน็ตกันไม่ได้ นะครับอันนี้ก็คือด้านของผู้เช่านะครับด้านของผู้เช่า โอเคนะฮะคราวนี้ผมขออนุญาตไปต่อที่ด้านของผู้ให้เช่าบ้างนะครับผู้ให้เช่า ผู้ให้เช่าเนี่ย ก็คือสินทรัพย์ที่เช่า สินทรัพย์ที่ให้เช่าเนี่ยนะครับก็คือจะต้องมองเหมือนกันผู้เช่าเนี่ย ได้ใช้สินทรัพย์มากกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญหรือเปล่านะฮะถ้าได้ใช้มากกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญเนี่ยก็คือจะต้องแสดงเป็นลูกหนี้แล้วก็มูลค่าคงเหลือนะฮะแสดงเป็นลูกหนี้แล้วก็มูลค่าคงเหลือเป็น เขาเรียกอะไรเป็นสินทรัพย์ทางการเงินน่ะก็คือลูกหนี้แล้วก็เป็นสินทรัพย์ จริงอ่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นมูลค่าคงเหลือ ที่เขาเรียกว่า R&R approach นะฮะ receivable and residual นะฮะ receivable and residual แล้วก็ถ้าผู้เช่าเนี่ยเขาใช้สินทรัพย์น้อยกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญนะ ก็จะเหมือน operating lease ในปัจจุบันเลย นะฮะ operating lease ก็คือสินทรัพย์เป็นของใครครับ ถ้าภายใต้ operating lease ปัจจุบันเนี่ยสินทรัพย์เป็นของ ผู้ให้เช่านะฮะผู้ให้เช่า แล้วก็รับรู้ค่าเสื่อมราคา นะฮะแล้วรับรู้ค่าเช่าเป็น รายได้นะฮะอันนี้ก็คือสินทรัพย์ที่ให้เช่า
โอเคครับ เดี๋ยวขอเสริมนะครับเดี๋ยวลองเช็คดีไหมครับว่าท่านผู้เข้าฟังเขายังอยู่กับเราหรือเปล่า เห็นไหมครับ เรามี R and R ใช่ป่ะครับ แล้วข้างล่างมีอะไรครับ อันนี้จริงๆต้องเป็น OL ไหมอาจารย์เนาะอันนี้ OL ไหม
OL OL ใช่ขอประทานโทษฮะ
OL นะครับ รบกวนนะครับ ตรงนี้ต้องแก้เป็น OL นะฮะ OP เป็น OL นะ OL นะครับ
OL OL นะฮะ
เนาะเพราะฉะนั้นเรามีตัวย่อกี่ตัวครับ อย่าหาว่าผม treat ท่านเป็นเด็กๆนะ แต่ว่ามันบ่ายแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะง่วงนะฮะ ผมก็สองคนก็ยอมเป็นทั้งคุณหมอยศวี แล้วก็คุณชายจุดๆๆไปแล้วนะฮะ นิดนึงนะฮะ เรามี 4 ตัวย่อใช่ป่ะครับ ตัวย่อแรกคือ I and A อันที่ 2 ก็คือ S L E หน้านี้มี R and R แล้วก็ O L
OL OL นะฮะ
โอเคไหมครับ เก่งจังเลยเห็นไหมก็ใช้เวลาแค่ 2 นาทีจำเราใช้เวลาประมาณ 2 เดือน 3 เดือนนะฮะในการบางทีเราก็เรียกกันว่า I and R งงไหมฮะ I and R S L O อย่างเงี้ยงงนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาทบทวนสติสตางค์กันก่อนนะฮะ จำได้ไหมครับว่ามันจะเป็นผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าก็ตามเลยนะครับ ตอนนี้เมื่อกี้เราเรียนผู้เช่าจบไปแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ผู้ให้เช่าถูกไหมฮะเหมือนกันครับคำถามที่ต้องถามตัวผู้ให้เช่าก็คือเราให้เช่าอะไรระหว่าง property หรือ non property โอเคป่ะครับ จากนั้นไม่ว่าจะเป็น prop หรือ non prop เนี่ยนะครับทำไมต้องแยกเป็น prop กับ non prop เพราะว่าโอกาสของ property เนี่ยมันจะเกิดตัวโมเดลที่เป็น OL สูงโอเคป่ะครับ โอกาสของ non prop จะเกิดโมเดลที่เป็นเหมือนกับ FL สูงนึกออกป่ะครับ แต่ไม่ว่าจะเป็น prop หรือ non prop ก็ตาม เราต้องมาหาเส้นบางๆ ที่เรียกว่าระดับไม่มีนัยสำคัญก่อน ถูกป่ะครับ เช่น ดูจากอายุประโยชน์หรือจำนวนเงินที่จ่ายนะครับ จากนั้นบนกระดานจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่านะมันมากกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญ เราเรียกมันว่าโมเดลอะไร คราวนี้สิมันเรียกว่าโมเดล R and R เพราะฉะนั้นลองเดาครับ ถ้าสัญญาเช่าฉบับหนึ่ง ผู้เช่าใช้ I and A ผู้ให้เช่าต้องใช้ R and R โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น I and A จะคู่กับ R and R โอเคไหมครับกลายเป็น IARR นะฮะ
อ๋อ
I and A คู่กับอะไรครับ R and R ข้างล่างครับ ข้างล่างนะครับ SLE คู่กับอะไรฮะ OL เอาแค่นี้ผมก็พอใจแล้วนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะงงนะ
อืม
เพราะบอกตรงๆว่าอ่านไปอ่านมาจะงง เพราะฉะนั้นอ่ะทดสอบต่อไปทำไมเรียกว่า R and R R ตัวแรกมาจากคำว่า receivables นะครับแปลว่าลูกหนี้ R ตัวที่ 2 คือ residuals ก็คือตัวอะไรครับซากหรือมูลค่าคงเหลือใช่ไหมหลักการคืออย่างนี้ครับเขามองอย่างนี้ครับว่าผู้ให้เช่าเนี่ยถ้ามองนะครับ ด้านบนเนี่ยเนื่องจากว่าก็คนเช่าอ่ะมันได้รับประโยชน์มากกว่าระดับไม่มีนัยสำคัญถูกไหมเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับผู้ให้เช่าเนี่ยหวังอะไรครับ คืนจากการให้เช่าสินทรัพย์เขาหวังตัวอะไรครับ ทั้งตัวกำไรจากการจำหน่าย ทั้งตัวดอกผลทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะนี่ผมอธิบายเวอร์ชันผมเองนะกับอาจารย์สมศักดิ์นะคือเขาต้องล้างอะไรออกครับเขาต้องล้างตัว inventory เขาออก หรือล้างตัวสินทรัพย์เขาออกถูกป่ะครับ สินทรัพย์ที่เขาออกก็คือเครื่องจักรหนึ่งเครื่องสมมตินะครับล้างออก แต่เครื่องจักรเครื่องนี้จะให้เคลมเขาสองเคลมถูกป่ะครับเคลมหนึ่งคือเคลมที่เป็นลูกหนี้ถูกป่ะครับอีกเคลมหนึ่งคือเคลมที่เป็นซากที่เหลืออยู่โอเคป่ะครับผมเรียกว่าซากนี้มันสุภาพไหมสุภาพ
มูลค่าคงเหลือ
มูลค่าคงท่านชายเรียกอย่างนี้หรอโอเค ที่บ้านเรียกซากนะโอเคไหมโอเคไหมฮะมันก็จะมี R ตัวแรกคือลูกหนี้ถูกป่ะครับ ตัวที่2ก็คือตัวอะไรครับ ตัวมูลค่าคงเหลือ เพราะฉะนั้นเรากำลัง swap สินทรัพย์ 1 ตัวที่เรียกว่าอะไรครับ inventory ออกจากงบ แล้วกลายเป็นสินทรัพย์ 2 ตัวตามมา สินทรัพย์ตัวแรกลูกหนี้ สมมุติคุณบอกว่า 10 ปี เครื่องจักร 10 ปี คุณเช่า 4 ปี แล้ว 4 ปีนี่มันมากกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญ โอเคป่ะครับ เพราะฉะนั้นไอ้4ปีเคลมของ 4 ปีมันคือเคลมของสินทรัพย์ตัวที่เรียกว่าลูกหนี้ อีก 6 ปีคือเคลมที่อยู่ในสินทรัพย์ที่เรียกว่าตัวมูลค่าคงเหลือ เพราะฉะนั้นงานนี้มันคือ swap สินทรัพย์ถูกป่ะครับ เอา inventory ออก แล้วก็ได้มาเป็นสินทรัพย์ใหม่ 2 ตัว นี่เรียกว่าโมเดล R&R นะชื่อเก่าๆ ก็คือแนวคิดมันก็คืออะไรเดิมนั่นเองครับ Finance Lease แต่มันต่างกันตรงที่ถ้าเป็น Finance Lease เดิมตัว R ตัวที่ 2 มันเล็กมากถูกหรือเปล่าครับ แต่ถ้าเป็นโมเดลนี้ R ตัวที่ 2 มันเผลอๆใหญ่กว่า R ตัวแรก โอเคป่ะครับ เพราะฉะนั้นรายได้ของผู้ให้เช่าในเคสของ R&R จะมีรายได้อยู่ทั้งหมด 3 ตัว 1 คือกำไรจากการจำหน่ายสินทรัพย์ถูกป่ะครับ เหมือนขายอะพวกผ่อนชำระเช่าซื้ออะไร day one ใช่ไหมบันทึกกำไรไปเลยก้อนที่ 1 ก้อนที่ 2 คือดอกเบี้ยรับที่เกิดขึ้นจาก unwinding discount ของตัวลูกหนี้ ถูกไหมฮะ คุณมีลูกหนี้คุณต้องได้รับดอกเบี้ย อันที่ 3 เป็นตัวดอกเบี้ยรับที่เกิดจากการ accretion ของตัวมูลค่าคงเหลือ เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 3 ตัว 1 คือ profit 2 คือดอกเบี้ยรับจากตัว R ตัวแรก 3 คือดอกเบี้ยรับจากตัว R ตัวที่2นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวข้างล่างเรียกว่า OL อันนี้ก็เหมือนเดิมแหละ มันก็คือ ผู้ให้เช่าก็ไม่ต้องบันทึกบัญชีอะไรคือมันก็มีสินทรัพย์อยู่ในนั้นอยู่แล้ว ก็จะมีรายได้อะไรครับ บันทึกไป แล้วก็มาตัดจำหน่ายตามที่เส้นตรงนะครับเชิญครับ
ขอบคุณฮะเป็นไงฮะตอนนี้เราก็ได้คำศัพท์4ตัวตัวย่อ4ตัวนะฮะก่อนหน้านี้ก็คงรู้จักแต่ RCA ใช่ไหมครับตอนนี้ก็รู้เพิ่ม4ตัวนะฮะ โอเคคราวนี้เรามาดูนะคือไอเนี้ยเราจะบอกว่าอะไรฮะ ทำไมถึงต้องเป็น R&R แล้วต้องเป็น OL ด้วยนะฮะไอตรงนี้เนี่ยที่เอกสารที่เพิ่งได้มา <coughs> ตอนเช้านี้นะฮะ ผมขออนุญาตอธิบายเสริมนิดนึงคือไอเนี้ยนี่คือ equipment คือเป็น เครื่องจักรนะฮะและไอ้ข้างล่างเนี่ยเป็น property นะฮะ property เราลองมาดูกัน ถ้าสมมติว่าเราอันนี้เรามองมุมของคนให้เช่านะฮะ ไอตอนที่เราให้ไปมันเป็นแท่งใหญ่ๆอะเสร็จแล้วตอนที่มามันกลับมามันจะเหลือแท่งนิดเดียวใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันหายไปไงมูลค่ามันหายไปอะไอที่มูลค่าที่หายไปเนี่ยมันเป็นความตั้งใจของเราที่หายไปแล้วได้อะไรมาแทนครับ มูลค่าที่หายไปตรงเนี้ย เรา swap เป็นอะไรที่ท่านอาจารย์สันสกฤตรูปหล่อว่าเนี่ยคืออะไรฮะ เป็น receivable ไงไอ้มูลค่าที่หายไปเนี่ยเราได้เป็น receivable มาแทนอะ แต่ตอนคือแล้วมันหายไปหมดหรือเปล่า มันไม่หมดอ่ะมันไม่ได้หายไปหมดอ่ะมันก็เหลือกลับมาให้เราไอ้ก้อนที่เหลือเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรฮะ receivable ไอ้ไม่ใช่ residual นะฮะ residual พอเข้าใจเนาะคราวนี้แต่ถ้าเป็น property นะฮะมันไปเท่าไหร่มันมาเท่านั้นเนี่ยเผลอๆมันใหญ่กว่าเดิมด้วยนะฮะ property อ่ะนะฮะมันไปเท่าไหร่มันมาเท่านั้น บางทีอาจจะใหญ่กว่าเดิมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเสียมูลค่าของมันไปไหมฮะให้กับไอ้คนเช่าอ่ะ เราไม่เสียนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะภาพนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเนี่ยพอเราไม่เสียมูลค่าให้มันให้กับคนเช่าไปเนี่ยนะฮะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปบันทึกอะไรครับ ไม่จำเป็นต้องไปบันทึกไอ้ตัวลูกหนี้กลับมานะฮะ เราก็ใช้ INA model เอ๊ะโทษที เริ่มมึน OL model นะฮะขอโทษขอโทษใช้ OL นะครับอะไรทำนองเนี้ย อันนี้ก็คือคิดว่าคงพอจับทางได้นะฮะโอเคอาจารย์ทำให้ผมงงนะฮะ
เอาโอเคครับ
นะฮะโอเคขอบคุณฮะคราวนี้ก็มาดูต่อนะฮะเราก็บอกว่าผู้ให้เช่าเนี่ยเขาได้อะไรเขาจะได้ สิ่งที่ผู้เช่าให้เนี่ยนะฮะก็คือให้สิทธิการใช้สินทรัพย์ไปนะฮะสิทธิการใช้ ประเภทของสินทรัพย์ที่ใช้เนี่ยที่ให้เช่าเนี่ยครับก็คือจะมี2แบบเหมือนเดิมก็คือ ที่มัน เกินกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญเนี่ยแล้วก็ไม่เกินกว่าระดับที่ไม่มีนัยสำคัญก็คืออย่างเช่นเช่าเครื่องบิน10ปีเนี่ยก็คือเกินกว่าเลยฮะที่มีระดับนัยสำคัญเนี่ยระดับที่ไม่มีนัยสำคัญก็คือผู้ให้เช่าอ่ะให้ใช้สินทรัพย์แล้วก็ให้บริการทางการเงินเนี่ยนะฮะให้ใช้สินทรัพย์แล้วให้ยืมตังค์อ่ะนะฮะแล้วก็เช่าอสังหาเนี่ยมองว่าค่าเช่าเนี่ยที่กลับมาเป็นการตอบแทนการให้ใช้สินทรัพย์อ่ะเพราะว่าสินทรัพย์มันหดไหม ถ้าเป็น เช่าอสังหา 3 ปีเนี่ยสินทรัพย์มันหดลงไหม มันไม่หดลงนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ผลตอบแทนจากการให้ใช้สินทรัพย์นั่นเองนะฮะคราวนี้รับรู้รายได้ยังไงล่ะครับ ถ้าผู้เช่าเนี่ยได้รับประโยชน์เกินระดับที่ไม่มีนัยสำคัญเนี่ยต้องรับรู้ลูกหนี้แล้วก็มูลค่าคงเหลือกลับมานะฮะก็คือ receivable and residual approach นะฮะแต่ถ้าเกิดได้รับประโยชน์ที่ไม่ถึงระดับที่ไม่มีนัยสำคัญเนี่ยให้ถือเป็นคล้ายๆกับสัญญาเช่าดำเนินงานในปัจจุบันก็คือ operating lease approach นะฮะ คราวนี้เนี่ยลองมาดูนะถ้าเป็น R&R approach ทางด้านผู้ให้เช่าเนี่ยก็จะมีสิทธิ ที่จะได้รับค่าเช่าอ่ะนะฮะอันนี้ก็คือ receivable อ่ะนะฮะ receivable นั่นเองแล้วก็จะมีอะไรฮะมูลค่าคงเหลือของสินทรัพย์ อันนี้คือเราต้อง forecast อะต้องคิดไปว่าอนาคตเนี่ยมันกลับมาจะมีมูลค่าเท่าไหร่นะฮะ ไอ้ตรงนี้นะฮะถัดมาก็คือถ้าดูในงบกำไรขาดทุนเนี่ยเขาจะมีกำไรสองข้างสองข้างนะฮะสองขอโทษนะสองอย่างก็คืออะไรฮะมีกำไรจากการโอนสินทรัพย์ โอนสิทธิ์การใช้สินทรัพย์ แล้วก็มีดอกเบี้ยรับนะฮะแต่คำถามคือเราโอนสินทรัพย์ให้เขาทั้งก้อนหรือเปล่า ไม่ใช่นะฮะเราโอนไปแค่ส่วนเดียวอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในแง่การรับรู้รายได้อะมันเหมือนสมมติว่ามันเหมือนเค้กอะเราตัดไปครึ่งหนึ่งแล้วควรจะรับรู้รายได้แค่ ครึ่งเดียวนะฮะไอ้ส่วนที่ยังอยู่กับเราเนี่ยสุดท้ายมันจะกลับมาเนี่ยเราไม่ต้องรับรู้รายได้จากการขาย เพราะเราไม่ได้ขายมัน เราขายไปแค่อะไรฮะ ส่วนเดียวใช่นะฮะอันนี้ก็คือวิธีคิดของวิธี R&R นะฮะ ถ้าเป็น OL แล้วครับ สินทรัพย์ก็ยังเป็นของผู้ให้เช่าอยู่นะครับ แล้วเขาก็จะได้ค่ารายได้ค่าเช่ามา และต้องรับรู้ค่าเสื่อมราคา เพราะว่าสินทรัพย์เป็นของเขานะฮะแล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในมูลค่ายุติธรรมอ่ะคือหมายถึงว่าถ้าเขาใช้วิธีมูลค่ายุติธรรมเนี่ยในการทำบัญชีนะอย่างสมมติว่าถ้าอันนี้มันเป็น investment property อ่ะถ้าเกิดราคามันขึ้นก็ต้องเป็นไงครับ ก็ต้องรับรู้เข้าอะไร เข้า ในงบแสดงฐานในงบกำไรขาดทุนด้วยนะฮะในงบกำไรขาดทุนอะไรทำนองนี้ฮะนี่คือ OL นะฮะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะฮะดูตัวอย่างนี้ จะทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะฮะเราบอกว่าเนี่ยรับรู้กำไรจากการขายนะ สมมติว่า สินทรัพย์เนี่ยเรามีสินทรัพย์ชิ้นหนึ่งแล้วเราปล่อยเช่าไป สินทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมูลค่ายุติธรรมมัน1,000นะฮะแต่เราซื้อมา950อ่ะ แล้วก็ระยะเวลาสัญญาเช่ามัน3ปี มูลค่าคงเหลือเนี่ย คือเราคาดว่าอีก3ปีข้างหน้าเนี่ยมันกลับมาจะมีมูลค่า500บาทในวันนั้นนะ คือณวันนั้นเนี่ยเราจะขายได้500แต่ถ้าเกิดไอ้500ในอีก3ปีข้างหน้า ถ้าคิดเป็นวันนี้ก็คือแค่420บาทนะฮะคิดกลับมาเนี่ยวันนี้มันคือ420ค่าเช่าต่อปี217บาทนะฮะ ดอกเบี้ยเนี่ย 6% ค่าใช้จ่ายทางตรงไม่มีนะฮะมูลค่าปัจจุบันของสัญญาเช่าเนี่ยคือลูกหนี้เนี่ย580นะฮะ คือหมายถึงว่าไอ้ตัวลูกหนี้เนี่ย ที่เราให้เขาเช่า 3 ปีเนี่ยถ้า discount ออกมามันเท่าไหร่ฮะ580นะฮะ217 3 ปี discount เป็น580นะฮะทีนี้ก็ลองมาดูนะเราบอกว่าเราอะขาย 1,000 ราคาขายปกติของเราคือ 1,000 ใช่ไหมแล้วก็ต้นทุนมันคือ950ก็แปลว่าถ้าขายเต็มชิ้นเนี่ยเราจะได้50 บาท กำไร50 บาทนะฮะแต่คำถามว่าเราขายเต็มชิ้นไหม เราขายไม่เต็มชิ้นเราขายเท่าไหร่ล่ะครับเราขายไป 58% น่ะคือ580ส่วนพัน